คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้มาติดตามความน่ารักสดใสของสี่อแห่งบ้านศิลาชัย
ค่ะ
ออกัส ออก้า ออกู๊ด และออเกรซ ตอนนี้ต้องบอกว่าความน่ารักของเด็กๆเนี่ยครองใจพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทั่วประเทศไปแล้ว
ใช่ แล้วก็แสบมากด้วยนะ
แสบจริงๆนะคุณผู้ชมคะแล้วไปที่ไหนใบตองเชื่อไหมเขาจะมีแฟนคลับติดตามไปทั่วทุกที่เลย
ค่ะ อ๋อเหรอ
เรียกว่าไปห้างไหนห้างนั้นแทบแตกเหมือนกันนะคะ
อา
ซึ่งคุณพ่อเปิ้ลกับคุณแม่จูนเนี่ยเขาก็ขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่า
ค่ะ
บางครั้งน้องๆอาจจะไม่เข้าใจคำว่าแฟนคลับ
อืม
และยังใช้ชีวิตตามประสาเด็กทั่วไปทำให้แสดงอาการที่ไม่ค่อยน่ารักก็ต้องข่ออภัยมาณที่นี้ด้วยนะอ่ะ
ใช ก็เด็กอะเนาะอืม
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
จูนจะบอกกับเขาตลอดจูนจะไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนคลับเขาจะไม่เข้าใจแฟนคลับคืออะไรก็จะบอกว่าพี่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 เขาเอ็นดูเรานะเขารักเราเราไปเจอพี่ๆนะเขาก็จะเข้าใจ
จริง เขารักเรา เขาก็แอบถามนะทำไมเขาต้องตามเราด้วย เราก็จะบอกว่าเพราะเขารักเราไง
เขาก็จบเลยก็เข้าใจค่ะ
ใช่ แต่บางทีเราก็นอยเหมือนกันนะ เพราะว่าเด็กเนี่ยคาดเดาไม่ได้เข้าใจไหม แล้วเวลาบางทีเนี่ยอารมณ์ดีก็ดีไปแต่อารมณ์ไม่ดีเดินห้างพี่เขามาขอถ่ายรูปเขาหันกลับไปแล้วบอกว่า
ไม่
ไม่ โอ้โหแบบ
<laughs> แม่ก็ตามไปขอโทษแต่ว่าพี่ๆเข้าใจค่ะเขาบอกไม่เป็นไรค่ะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา เราเรา เออ เออ
แต่จูนก็
พี่พี่เขาจะหัวเราะพี่เขาจะหัวเราะ
อืมก็ตลกเพราะว่าปากก้าทำแบบนี้แบบตลอด
เออนะก็เด็กอะเนาะเหมือนที่ใบตองบอกไปนะ
ใช่ อืม
ส่วนใน Instagram ของพ่อเปิ้ลที่พักหลังๆมานี้ออกโรงแฉวีรกรรมสุดเปรี้ยวของภรรยาแบบไม่ยั้งเจ้าตัวบอกว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์น่ารักน่ารักในครอบครัวให้กับเหล่า follower ได้เข้ามาอ่านแล้วก็ยิ้มไปตามๆกันค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
มันมีหลายเรื่องมากที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของของของครอบครัวเราโดยเฉพาะเรื่องของจูนเนี่ยซึ่ง เราก็อึดอัดเนาะไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟัง
ก็ไม่เป็นไรไหม
เราก็เลยเขียนแล้วโพสต์
ก็ไม่เป็นไรปะ
โพสต์ลงใน Facebook เล่าถึงเรื่องของ วีรกรรมต่างๆของจูนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตั้งแต่ตั้งแต่สาวๆไม่ขออนุญาตฮะ
ยัง เชื่อไหมว่า
มันเป็น
อี พี แรกจูนมาเห็นจากที่คนอื่นเขาแคปแล้วส่งมาให้มันน่ารักตรงที่ผู้หญิงเขาอ่านใช่ไหมคะแล้วเขาก็เอาเรื่อง
แล้วเรื่องมันไป
สามีตัวเอง
มันไปโดนใจอ่ะ
ภรรยาตัวเองที่มีเอ้ยเหมือนกันเขาก็มาแชร์กันทีนี้ก็ยาวกันคุยสนุกในเพจ
เออก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารักนะที่ฉันก็เคยอ่านเหมือนกันสมัยก่อนคุณแม่จูนเนี่ยใครจะไปเชื่อ
ค่ะ เออ สวยมาก
เอวแบบนิดเดียวอ่ะครึ่งหนึ่งของเราสองคนเลยนะ
อืม คือตอนนี้ก็ยังสวยมากอยู่นะคุณแม่จูนยังคงแบบเป๊ะอยู่อะ
ถูกต้อง
ถึงแม้จะลูกสี่แล้วก็ตามนะ
ใช่
แต่เห็นความน่ารักของครอบครัวนี้ตลอดเวลาเลยอะ
คือ จะบอกเลยนะว่าคุณแม่จูนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเซียวเหมือนกันเปรี้ยวเข็ดฟันเลยนะคุณผู้ชมถ้าตาม่อ่านใน
เออ อา ใช
Instagram ของพี่เปิ้ลนาคอนจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักที่ใบตองบอก
อืม ใช่แล้ว อะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ